ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็
มันจะมีโรงแดงแรกครับ จะซุ้มโรงแดงสอง
แฟนเพจ Facebook วัยรุ่นดูไบสายดันเลนกันด้วย ก็วันนี้มา
โรงแดงมีโรงแดงเดียว
เยือนอู่ช่างในครับ
แล้วก็เข้าวัด
ก็
เปิดกล้องแล้วเปิดกล้อง
สำหรับ FC ที่ว่าเมื่อวานนะ ที่คอมเมนต์มาถามผมบอกว่า รีวิวตัวสับลูกเตะให้หน่อยนะครับ ก็วันนี้มาอู่ช่างในมีแบบให้ดูพอดีเลย ก็เดี๋ยวจัดให้ครับ เรามีกัน
อ๋อเลี้ยงเลยไปเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
ให้ดูสองแบบนะ อันนี้บิ๊กจิ๋ว
ใช่
เป็นคันเดียว
ทางสองอ่ะอันนี้ทางมาจากบางหน้าถูก
สับ สองเตะครับแต่
เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ตามทางไปเรื่อยมันจะเป็น
ทำเตะเดียวนะเตะล่างเตะบน เดี๋ยวมาดูสยามกันก่อน
เจอร้านค้าใหญ่ๆตรงโค้ง
ก็สำหรับคนที่ทำสยามนะครับ
แล้วขวามือตามทางมาเรื่อยเนี่ย
ก็ที่จะทำเป็น
ให้ผ่านหน้าวัดมาข้ามสะพานปุ๊บแล้ว
ลูกเตะ ก็เราก็มาดูกันเลย นี่ครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย แท่น เราต้องมีฐานมันครับ
ซ้ายข้างหน้า
ฐานมันนะ
เราจะถึง
ฐานมัน แล้วก็ตัวที่ ล็อก เป็นแป๊บนะครับ ตรงนี้
อะไรก็ถึงแล้วล่ะ
เป็นฐาน มีแป๊บยึดน็อต
หักศอกอยู่เลยทำไมไปแล้วจะ
แต่ของผมจะเป็นยึดน็อตสองรูนี้นะ
ร้านค้าใหญ่ๆ
สองรูนี้
แล้วขวามือตามทางมา
แต่ช่างเขา ทำเป็นยึดน็อตตรงนี้ แล้วก็ฐานยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาเพื่อจะให้ตัวสับลูกเตะ มัน
มันจะเป็นโค้งหักศอกล้อตามลาดยางมาเนี่ย
เนี่ยตัวที่ประคองลูกเตะเนี่ย ก็เชื่อม
ถ้าเข้าอีกทางนึงอ่ะมันจะมาทางคอนกรีตตรงร้านค้า
ตรงนี้นะครับ
จากเลยแล้ว
เชื่อมนี้ แล้วก็เจาะน็อต ยึด เป็นตัวแกนเป็นตัวแกนที่ว่า
ผ่านมาไป ก็
เนี่ยที่ให้มันโยกได้เนี่ย
หักศอกตรงร้านค้าก็ตรงไปเลยข้ามสะพานวัดไปเลย
โอ้โหรถช่างนะผูกลวด
จะเจอวัด
โธ่
แต่พอเจอวัดปุ๊บผ่านหน้าวัดข้ามสะพานไปผ่านหน้าวัดไปก็
ก็นี่นะครับ นี่ก็ ผูกลวดนะ เอ้ยไม่ใช่ผูกลวดนี่นะ
ขี่มาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอตามลูกที่
เป็นแป๊บนะ แป๊บ แล้วก็มาเชื่อมตรงนี้ครับ เป็น
โค้ง
ขาลูกเตะนี่ขามานี่ ตรงนี้ก็เขาน่าจะทำไว้เป็นเบรกนะครับ เนี่ย ก็เอาไว้ดึงเบรกเก่าสยาม อันนี้ก็เป็นลูกเตะของสยามดูเป็นแนวทางนะครับ นี่ก็จะเป็น ลักษณะนี้ แล้วก็มาเป็น ต่อมา นี่ครับ อันนี้คือตัวปรับเกลียว ปรับสูงต่ำ ของสายพานนะ เนี่ย
นะครับ
ยาวมา
กำเลี้ยวก็แปลงแล้วนะครับ
แปลงอะไรอีก
เห็นยัง นี่ก้มดูแล้วก่อนเนี่ยสายดิบ
ฮะ
นี่
โอ้โหเนี่ย รถช่างก็จะประมาณนี้เนี่ย
ใช้สายดิบนะครับสลิงสายดิบไม่ต้องมา เป็นห่วงเรื่องสายพังนะครับ
โอ้เขาแปลงเป็น
ไปถ่ายมาเคล็ดลับเลยล่ะ
เพิ่งเห็นนะเนี่ย ใช้สลิงอย่างเดียวเลยนะ เนี่ย นะออกมาเนี่ย นี่คือสายกำเลี้ยวเขาแล้วเนี่ย ใช้สลิง ไปดึงกับขาตัวนู้น โหไม่เห็นนะไม่ก้มไม่เห็นจริงนะเนี่ย ก็นี่ครับ ก็ใครอยากดูการแปลงกำเลี้ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดู ช่างไม่บอกกันนะแต่วันนี้เอาลูกเตะกันไปก่อน แล้วก็เนี่ยเป็นคันสับนะ เป็นคันสับตัวนี้ อันนี้จะเป็นดึงข้างหลังนะครับดึงหลังเราจะเตะขึ้นแต่ของผมเป็น ตบลงหน้า แล้วถึงจะ ไอ เตะสายพาน อันนี้ใช้เบรกเดิมนะครับเบรกเดิมด้วย ก็ประมาณนี้ครับอันนี้รถช่างไหนเขานะ แต่ของผมก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งผมทำ ผมไม่ใช่ทนใช้นะเอ้ยไม่ใช่ใช้ทนนะผมทนใช้อยู่ ก็ของผมก็จะเป็นอารมณ์นั่นแหละประมาณนั้น ก็นี้เป็นรถช่างครับก็ใคร ที่ ถามมาใน YouTube ที่ผมคลิปเมื่อวานนี้ที่ผมลงนะ ก็มาดู รีวิวให้แล้วครับแล้วก็มีคันนึง อันนี้เป็นสยามอันนี้เป็นบิ๊กจิ๋ว ก็ เห็นรถอันนี้เอาไว้ลากมันนะ ลากมันอ่ะ ที่บอกว่าสองสับเป็นยังไง อันนี้เป็น เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นร่องใหญ่เอาไปดูร่องใหญ่กัน อ่ะนี่นะครับเตะร่องใหญ่ อ่ะสับมาข้างหน้านะเป็นเตะร่องใหญ่เอาไปดูเตะร่องเล็ก ใช้ในคันเดียวกันนะครับ เนี่ยรถช่างก็จะแปลกๆงี้เนี่ย อ่ะ ดึงลงเอาไปดูกันเตะร่องเล็ก นี่ครับสำหรับบิ๊กจิ๋วคันสับเดียวแต่เตะได้สองร่อง แล้วก็ตัวนี้ครับเขาบอกมีหน้าที่อย่างเดียว เอาไว้เบรก
เก็บสำหรับไปล็อก
เอาไว้เบรกครับเบรกแล้วก็เอาไว้เบรกใส่เกียร์เนี่ย รถช่างก็บิ๊กจิ๋วครับ บิ๊กจิ๋ว88ไงเนี่ย
88
ตัววิ่งเลยเนี่ย ก็นี่นะครับรถช่างก็ดูเป็นแนวทางนะครับใครที่ถามมาใน YouTube ที่ ถามว่าพี่ครับรีวิวลูกเตะคันสับให้หน่อยก็วันนี้จัดให้2ตัวครับผม วินนี่เขาก็แปะนะ5 ครึ่ง นี่5 ครึ่งอันนี้6ข้างใน4
ระบบ
สองระบบนะครับดู
นี่ครับ ชัด
เดี๋ยว จับ นะ โอเค นะสองระบบนะ รถช่างก็จะแปลกๆนี่เนี่ยไม่เหมือนเขา ก็นี่ครับใส่แม็กด้วย ก็มี2ตัวครับวันนี้รีวิวให้2ตัว ก็ใครชอบแบบไหนก็ จัดตามกันได้นะครับ นี่เป็นของสยาม ใช้เบรกเดิม เบรกเดิมสยามนะ แต่ของผมอะที่ผมทำมาผมจะเอาเป็นสายพานล็อกกับร่องในครับ ผมก็มาทำตัวดักตรงนี้นะ แต่เบรกเดิมผมเคยมีประสบการณ์มาแล้ว ถ้าฉุกเฉินจริงมันเอาไม่อยู่ครับมันเบรกไม่อยู่มันเบรกแล้วมันไหลไปเลย ตั้งแต่นั้นมาผมก็เข็ดเลยไม่เอาเบรกเดิมอีกเลย ก็เลยทำเป็นเบรกสายพานครับ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์มาแล้ว เบรกแล้วมันไม่อยู่ ก็เลยทำเป็นเอาสายพานมาไว้ร่องนี้นะ แล้วก็ เอามาใส่น็อตตรงนี้เพื่อจะล้างสายพานตัวนี้เข้าร่อง แล้วก็ลงไปล้างนู่น ก็
ครับ
นี่นะครับแล้วก็นี่เป็น โครงบิ๊กจิ๋ว
งานเต็มบ้าน
บิ๊กจิ๋ว88ก็เป็นรถช่างนะครับ
ดังแล้วทำไง
ก็โอเคเลยระบบ
ปรึกษาช่างเจ้าเลย
นี่ท่ออีแตน ก็คันนี้ก็
ไม่จะทำแล้ว
บุกเบิกลากมันมา
ไม่ทำ
เยอะแล้วนะครับที่ว่า ก็คันนี้นะครับที่ว่า ไอ้ปอมหัวยาวเรียกนะถึงก็กวักเรียกเลยครับว่าทำไมท่อดังจัง วันนั้นลากมันไปขายที่ทนงครับ
ก็ให้เมียหา
ก็คันนี้เนี่ยไปกับเสียสอนโชเสียว
เมียก็รู้ให้พ่อไปขายอ่ะ
ก็อันนี้ก็เป็น ตัวปรับ
งานเยอะ
ที่ว่าให้ตึงให้หย่อนนะครับสำหรับสายพาน
ได้
ไม่ชอบคันสับครับ
มันเล่นได้
ใหญ่
หายไปก่อน
เล็ก
เดี๋ยวก็ไม่กี่วันแล้ว
เยี่ยมครับก็โอเคครับฝากติดตามช่องวัยรุ่นดูไบเราด้วย
ว่า คนติดอันตรายเลย
ก็สวัสดีครับรีวิวให้แล้ว